หนิงปณิตา น้ำตาคลอยอมรับมีปัญหาครอบครัวจริง พร้อมเผยสถานะกับจิน สามีค่ะ กรณีที่มีข่าวออกมานะคะว่า มีการโยงถึงบ้านของหนิงปณิตาและจินสามีที่มีปัญหากัน ล่าสุดนี้เปิดใจครั้งแรกเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะ พร้อมกับมีน้ำตาคลอกันเลยทีเดียวในขณะที่เล่า เมื่อช่วงกลางเดือนที่หนิงไปต่างประเทศเอง ไปทำงานยืนยันไม่ได้หนีใครไปทำงาน โดยมีแผนกับครอบครัวอยู่แล้ว วันนี้หนิงขอตอบได้เท่านี้ที่ตอบเพราะเป็นประเด็นที่เซนซิทีฟมากๆ เมื่อถามถึงเหตุการณ์ในวาเลนไทน์มีปัญหาจริงหรือไม่ หนิงเผยว่าธรรมชาติของครอบครัวไม่มีครอบครัวไหนไม่มีปัญหา ยอมรับครอบครัวมีปัญหาอยู่ แต่พอเป็นครอบครัวก็มีทั้งครอบครัวของหนิงและคุณจิน รวมถึงคนที่รักเราเมื่อมีปัญหาต้องใช้สติในการแก้ จังหวะของหนิงก็กำลังแก้ปัญหาอยู่ เมื่อถามว่าใช้สถานะครอบครัวและสามีกับคุณจินอยู่หรือไม่หนิงตอบว่าตอนนี้อยู่บ้านเดียวกันกับพี่จิน ยังใช้สถานะนั้นอยู่ แต่ทุกครอบครัวมีปัญหาอยู่แล้ว หนิงเนี่ยพร้อมแก้ไขปัญหาทุกเรื่อง ถ้าหนิงทำไม่ดี หนิงพร้อมยอมรับและแก้ไขในทุกๆเรื่อง ยิ่งเป็นครอบครัวต้องแก้ไขให้ดีที่สุด โดยยังอยู่ในช่วงแก้ไขปัญหา ถ้ามีความต้องการและความชัดเจน หนิงก็เป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจน แต่ทุกอย่างเร็วจนตั้งตัวไม่ทัน ขอเวลาอีกนิดนึง ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของสาวหนิงออกมาเปิดเผยค่ะ